Test test อย่าไปอีกนะครับ อย่าไปอีกนะเกียร์หนึ่งอ่ะอันตราย มันต้องเดี๋ยวไปอีกเว้ย มันเหยียบอีก มันเหยียบอีกไปอยู่เสานู้นไปของมา แต่ตอนนี้เป็นที่ปิดนะรถวิ่งน้อยเป็นถนนในหมู่บ้านที่ใช้น้อยๆ หรือวันนี้ อืม เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าการยกเกียร์ สองของ Z แปดร้อย มันจะเป็นรูปไหน อ่ะ การยกเกียร์สองของ Z แปดร้อย นะ มันก็ไม่ยากไม่ร้อนไม่เย็นไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ เราขี่ขี่ไป อ่าเดี๋ยวนะมาเคลียร์เกียร์สองกัน คือขี่ไปอุ้ย รู้สึกแปลกๆ ไม่ได้ยกนาน แล้วขี่ไปสักกอล่อไปสัก หกสิบขึ้นมันก็จะขึ้นแล้วมันขึ้นตั้งแต่สามสิบแล้วแหละ สักหกสิบขึ้นไป อันนี้มันหักด้วย สักหกสิบ แล้วเราก็ดีคลัตช์แฟ่ แต่ตีนต้องอยู่กับเบรกนะตีนตีนขวาอยู่เบรกตีนซ้ายผมถนัดพักเท้าหลัง เขาจะอยู่พักเท้าหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามันจะเป็นยังไง นะห้าสิบแล้วผมก็ยกเลยปึ๊บ มันก็จะขึ้น มันก็จะเอียงๆหน่อยเพราะลมแม่งแรงมากเลยตอนนี้ ก็อยู่ประมาณเนี้ย ห้าหกเจ็ดแล้วก็ดีดฟึดขึ้นเลย เดี๋ยวเรารถข้างหลังไปก่อน ไม่ได้ยกนานจริง โอ้ เดี๋ยวเราคันนู้นมันสวนมานะเรา เราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนคือถ้ารถสวนมาเราจะไม่ยกเลย เราพักกันแป๊บนึง แล้วแปลกๆหรือไม่ได้ยกนาน
ก็เธอไม่ได้ยก ถ้าวันนั้นเธอก็ไม่ได้เอาหรอกเพราะ
ก็เวลายกขาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ มันก็จะพยุงตัวขึ้นได้พอดี อ่ะลองอีกที มันได้ไหม มุมมันได้ไหม
มันเบลอ
เออได้อยู่ เบอร์ใช่ไหม
มันมันมันแค่รูปนี้แหละมันเบลออะเนี่ย
อ๋อมันใกล้เกิน
เออ มัน
เพราะมันเอียงไง ต่อต่อ ถนนมันเอียงด้วยอะ ตาต่อ ใครฝึกยกก็ฝึกเกียร์หนึ่งก็ได้กระแทกปิดเปิด ถนนมันเอียงปะ มันเหมือนมันเอียงอะนะ ถนนมันเอียงมันพาเราไปทาง เบซ้ายไปขวาไปเรื่อยๆไง ไปไป ประมาณเนี้ย ก็ลองไปฝึกกันดู ก็จะได้ส่วนเกียร์หนึ่งก็จะประมาณนี้ ปิดแล้วก็เปิดสวนขึ้นมามันก็จะลอย ฝึกประมาณนี้ก่อนให้มันหายเหวอ แล้วที่เหลือมันก็จะง่าย นั่นแหละลองไปฝึกกันดู เดี๋ยวหาถ่ายรูปเล่นกันเดี๋ยวรอคนอื่นมาแล้วถ้ามีภาพไงเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดู แค่นี้แหละ